구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้จะ หลังจากที่เราพักผ่อนยาวนาน ห้าหก เดือนนะคะ ต่อไปนี้เราก็เข้าสู่โหมดการทำงานแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปปลูกมันฝรั่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์นี้เราจะต้องนำมาผ่าซีกออกเป็น เป็นซีกๆนะคะ ให้เราสังเกตดูที่ผลนะคะ มันจะมีรอยบุ๋มค่ะ แล้วก็มีตาโผล่ออกมานะคะ เขาเรียกตามันฝรั่งค่ะ เราก็จะตัดให้เหลือ หนึ่งถึงสาม ตาเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปปลูกนะคะ สำหรับเมล็ดพันธุ์จะต้องเปลี่ยนใหม่ทุกปีค่ะ จะไม่ใช้ของเดิมนะคะ วันนี้เราก็ พามาถึงที่สวนอันนี้เป็นสวนกระเทียมที่เราปลูก
วันนี้จะมาปลูกมันฝรั่งนะคะ
ทิ้งไว้เมื่อปีกายนะคะ ตอนนี้ก็ โตแล้วค่ะก็สูงประมาณสอง
พ่อบ้านไถ แล้วก็
สองนิ้วนะคะ
แปลงค่ะ
หลังจากที่เราเปิดผ้าคลุมออกนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ย หว่านปุ๋ย หว่านยาฆ่าแมลงค่ะ
ปุ๋ย
อันนี้คือดินที่เราจะเตรียมไว้ปลูกมันฝรั่งนะคะ
เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ดิน
ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยคอกทิ้งไว้สองอาทิตย์ แล้วก็จะใส่ ยาฆ่าแมลง แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็ไถกลบนะคะ
อันนี้คือต้นแดงงีนะคะแต่ว่าเราไม่ทานเพราะว่า
อันนี้เป็นต้นแดงงีนะคะแต่ว่าทานไม่ได้นะคะ
เพราะ เขาใส่ยานะ
เพราะว่าเขา ใส่ยาฆ่าแมลง
แต่ว่าสวยงามมาก
วันนี้แม่จินฮีก็จะ ทำงานรอพ่อบ้านนะคะ ก็จะ ถางหญ้าให้กับ ต้นกระเทียมนะคะ ขอบแปลงนะคะ มันจะมีหญ้าขึ้น เราก็จะ ถากทางออกให้หมดค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นต้นแดงงีนะคะ ที่สามารถทานได้ เขาใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวจะไปทักทายป้าคนหนึ่งแกนั่งเก็บแตงงีอยู่ค่ะ
เก็บแดง
아,
네, 안녕 하 세 요.
깜짝이야. 예, 안녕하 세요. 아, 너무 좋으세요?
우리가
아유, 농사 짓기 힘드시죠?
네. 꽃 나오면은 못 먹어 지요.
예, 예. 꽃 나무 못 먹어요.
응.
그래서.
어제 시장 갔다 왔는데
예.
이거 판매 많아요.
예, 파는 데 많아요. 많 은 데 있어요.
응.
이렇게 가서.
ก่อนที่เราจะปลูกเราก็จะต้องเตรียมแปลง เตรียมใส่ปุ๋ยคอกทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนแล้วค่อยทำแปลงนะคะ เราจะเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนสามนะคะ หลังจากนั้นก็จะเก็บเกี่ยวเดือนหกค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ มันฝรั่งนี้ปลูกง่ายนะคะ ไม่ต้องให้น้ำ แล้วก็ให้ปุ๋ยให้ยาฆ่าแมลงครั้งเดียวก็เสร็จเลยนะคะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลง แล้วก็ไถพรวนดินตีดินให้แตก แล้วก็ไถพรวนให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใช้คันลิกีนะคะ เขาเรียกคันลิกีค่ะ มีคันลิกีนี้มีหน้าที่ในการพรวนดินก็ได้นะคะ แล้วก็ลักษณะพิเศษของเขาก็สามารถใช้พยางคลุมดินได้ด้วยนะคะ เป็นหน้าที่พิเศษของเขาค่ะ ก็เป็นการช่วยทุ่นแรงในการทำแปลงปลูกผักค่ะ ทำการเกษตรภายในครอบครัวนะคะ ทำเล็กๆเราก็ใช้เครื่องเล็กก็ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนะคะ ถ้าทำเป็นสิบสิบไร่ก็ต้องใช้รถไถใหญ่ๆนะคะ มาทำแปลงค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่จินฮีก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับในการปลูกมันฝรั่งอย่างไรให้ให้ได้ผลผลิตสูงนะคะ ให้หัวใหญ่ เขามีวิธีค่ะ ถ้าทำตามนี้นะคะ รับรองได้ผลเกินคาดแน่นอนค่ะ เท่าที่เคยปลูกมาแต่ละปีนะคะ ได้ผลผลิตคุ้มค่ามากนะคะ จากพื้นที่เรามีเพียงเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าได้ผลผลิตสูงเกินคาดค่ะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำเพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้ผลผลิตสูงตามที่เราคาดหวังนะคะหลังจากที่เราคลุมผ้าดำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเจาะหลุมปลูกค่ะ เราจะปลูกระยะห่างประมาณหนึ่งคืบนะคะ ก็เจาะหลุมไปเรื่อยๆจนสุดค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะเป็นคนปลูก พ่อบ้านก็จะเป็นคนขุดหลุมให้นะคะ วิธีปลูกก็เราก็จะเอาเปลือกขึ้นข้างบนนะคะ ที่มีตาติดเอาไว้ข้างบนค่ะ แล้วก็ใช้ดินกลบบางๆนะคะ เพื่อต้องการให้เขา งอกได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับวิธีทำแปลงปลูกมันฝรั่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ ที่เราซ่อมแซมส่วนที่มันฉีกขาดนะคะ เป็นผ้าคลุมฉีกขาดแล้วก็ใช้ดินถมไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลมพัดปลิวขึ้นนะคะ แล้วก็ระหว่างร่องน้ำนะคะ ร่องทางเดินเราก็จะใช้เท้าเหยียบนะคะ เหยียบเพื่อให้ ดินแน่นค่ะ เพื่อต้องการให้ผ้ายางนั้นไม่ปลิวว่อนเวลามีลมพัดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ทำแปลงแล้วก็ปลูกมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เราจะมามาพรวนดินให้กับ พรวนดิน